โอ้ย ตั้งชื่อไลน์ว่าเซราโอล่าตัวร้าย สิตาเลนไม่เป็นอะถ้าแอปโซอะไม่รู้จะต้องแบบว่าคือเหมือนแบบสิตาต้องฟาร์มให้ได้ทุกตัวใช่ไหมแล้วเวลมันก็จะเวล5สิตาก็จะแบบบุกได้อะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นเลนอะกลัวแบบไปแย่งกลัวไปแย่งคนอื่นอะ แล้วคนอื่นไม่เกิดอะ แต่อันนี้ขอตั้งใจเล่นแป๊บนึงนะคะทุกคนหวังว่าทุกคนจะยัง ไม่เบื่อกันแป๊บนึงนะ เฮ้ย โอ้ยเซราโอล่าอีกแล้ว โอ้ยทุกอย่างเป็นเพราะเซราโอล่า สวัสดีฮะทุกคนสวัสดีฮะสวัสดีฮะ ขอบคุณฮะขอบคุณฮะทุกคนสวัสดีฮะ ไปฟาร์มต่อละฮะบรี อ้าวตีผิด ฟาร์มต่อละฮะทุกคนขอบคุณสำหรับการสนับสนุนฮะ เดือดเดือดวันคริสต์มาส คิดมาเป็นคริสต์มาสที่เดือดที่สุดในชีวิต เฮ้ยมีคนแย่งฟาร์มหมอ หายไปไหนอะ ใครเซราล่ะ เออ เล่นไม่เป็นนี่ ลงคอร์สกับพวกเราแอคแท็ก สรุปคือ <laughs> หัวร้อนกว่าเดิม สู้ๆค่ะทุกคน ฉันมาแล้วทุกคน โอ้โห โอ้ my god โอ้ my god ทุกคนอยู่ที่นี่ โอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ขอข้างล่างคนหนึ่งได้บอ บอกเซราโอล่าลงมาได้ไหม ไม่ได้อีกเปิดไมค์ได้ไหมอะขอหาเปิดวิธีเปิดไมค์แป๊บ เซาเซาเซา <laughs> เซลล่าโกเซาโกเซา ไปวางกันก่อนไหมนูนูส กลัวอะไรล่ะอ้านี่นี่ไปไหน <laughs> นี่นี่ อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนสิ โอ้ยกลัวอะไรถ้าเราอยู่ด้วยกันน่ะ เออเงี้ยแหละ เจริญเจริญเจริญ ออกไป แต่กำลังใจ ตัวก็ไม่ได้ร้อนนี่ เฮ้ยใครอะใครอยู่แถวนั้นอะ นี่นี่วิ่งล่ามไป เอ้ยจับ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 โอ้โหไอเราก็เปิดอันติคิดว่าน่าจะแบบน่าจะแบบว่า น่าจะแบบเลือดเยอะนี่นี่ไม่ไหวแล้วอะไรประมาณนี้ก็เปิดอันติไปเลยสิคะ อุ้ยเราแตกสองเลยเหรอไม่รู้ตัวมาก่อน โอ้ยไม่น่าชนะแล้วมั้งหมายถึงอาทิตย์เนี้ย บานะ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 กัน ค่ะ ใครอะ เฮ้ยคณิงคณิงแบกหน่อยไม่ไหวแล้วแพ้ติดติด ชาโฟ55เหรอได้ แต่ว่าเรามีสี่คนอะเรามีสี่คนอะ ไม่ไหวแล้วค่ะนิ้งแบบเราแพ้กันติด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 อุ้ยมีฟ้าสุยด้วยเหรอ อ๋อ ไม่ไหวแล้วฮะ ความฝันต้องเกิดหยาดเหงื่อจนได้มา ใช้เวลาและค่อยเป็นค่อยไปดอกไม้จึงบาน คำว่าพยายามไม่เคยทำร้ายสักคนที่ตั้งใจความฝันเท่ากับหยาดเหงื่อลิ้นลอดไป สุดๆอะ บนโล่งๆเลยฮะท่านผู้ชม โลตอมไหม ระวังหมากระตูดระวังหมากระตูด เอื้อ โอ้ยเขาปล่อยอติอะ อ้า สเตซี่รับสเตซี่ประทับเขาบอกสเตซี่ประทับสเตซี่ประทับแล้วค่ะ เรามีกำลังใจขึ้นมาอีกนิดหน่อย อ๋อ เราอยู่กัน โอ้ no โอ้ no ขนลุกขนลุกหนาวหนาวหนาวแอร์เย็น อ้า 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 no ไม่ออกไป แล้วก็เพิ่งมาอาติเพิ่งมา เลยรุ่นโลตอม อ้าสโลล่าอีกนิดเดียว เฮ้ยแอบูโซ อ้าวแอบูโซหายไปไหน
The final stretch. You can do it.
กลัวอะไร แต่เพิ่งใช้อันติไปก่อนจะเอา Thunder ผมละเครียดเลยฮะ No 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 แป๊บนึงนะขอ ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ยอยู่แถวนี้อยู่แถวนี้มันเอาไปยังอะ อ้า ตีผิดไปตีคลิปอ้า ลาตินโคตรเดอะแทงเขาบอกว่าลาตินโคตรเดอะแทง อ้า นี่นี่ <laughs> ไปแล้วเหรอ อุ้ยแต่มันยังไม่จบเกมเลยนะ โอเค
What a goal! What a goal! What a goal!
ไม่ไหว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  หยุดแซวแซวแรงไม่อ่านนะ แซวแรงไม่อ่านนะ
What a goal!
What a goal!
กันแล้วเหรอ อือหือมีแต่แท้งแถวนี้มีแต่แท้ง
Five, four, three,
อย่างน้อยก็ได้คิวอะ
one. Time's up.
อย่างน้อยก็ได้คิว <laughs> หายใจไม่ทั่วท้องเลยแพ้ติดติดกันหลายรอบบั่นทอนแต่ไม่เป็นไร เราสุดยอดมาก เฮ้ยทำไมเซราล่าเขาได้ไอเนี่ย เซราล่าเขาได้ MVP อะ งงมาก ดูซีคิวไปเท่าไหร่ อืมเขาช่วยอย่างเดียว คนนี้เล่นไหม